สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามาฟัง เล่าเรื่องหลอนสตอรี่ วันนี้มีเรื่องเล่าจากชาวบ้าน เสียงคนในรถ เรื่องจริงของชายคนหนึ่งที่ซื้อรถมือสองมาขับต่อ เพราะราคาถูกกว่าท้องตลาดเกือบครึ่งหนึ่ง แต่เขาไม่รู้เลยว่า รถคันนั้นเคยรับวิญญาณติดมา ที่ยังไม่ยอมลงจากเบาะจนถึงทุกวันนี้ การเป็นพนักงานออฟฟิศวัย 30 ต้นๆ ที่อยากมีรถเป็นของตัวเองมานาน หลังจากเก็บเงินอยู่หลายปี เขาก็หารถมือสองสภาพดีจากเว็บขายรถออนไลน์ จนมาเจอ Toyota Altis สีดำปี 2012 ราคาถูกกว่าท้องตลาดเกือบแสนบาท เจ้าของเดิมบอกขายเพราะจะย้ายไปต่างประเทศ รถไม่มีปัญหา ใช้น้อย มาเลยเพียง 70,000 กว่า วันที่ไปดูรถ เขาสังเกตว่ารถจอดอยู่ในลานบ้านที่ร่มมาก แต่เงียบผิดปกติ มีหญิงวัยกลางคนผมขาวออกมาพบ สีหน้าซีดแต่ยิ้มตลอดเวลา รถมันดีนะพ่อหนุ่ม ขับไม่เท่าไหร่ ดูแลดีทุกอย่าง เขาขับลองรอบหนึ่ง เครื่องเงียบ เบรกดี แอร์เย็น มีแต่กลิ่นอับๆ เหมือนรถจอดมานาน แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร สุดท้ายเขาตัดสินใจซื้อทันที เพราะราคาดีเหลือเชื่อ วันแรกที่รับรถมา เขาขับไปทำงานอย่างมีความสุข แต่พอขึ้นรถช่วงเย็น เขากลับได้กลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นคาวเลือดจางๆ เขาคิดว่าอาจมาจากพรมหรือเบาะที่อับ เลยเอารถไปล้างทั้งคัน ฉีดสเปรย์อับอากาศก็ยังไม่หาย คืนวันนั้น หลังจากขับกลับถึงคอนโด เขาได้ยินเสียงติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก เหมือนเสียงของโลหะกระทบกันเบาๆ มาจากแถวเบาะหลัง ทั้งที่เครื่องดับแล้ว เขาเปิดประตูดูแต่ไม่เจออะไร พอจะปิดประตู กลับเห็นฝ้ามือจางๆ บนกระจกด้านใน เหมือนมีคนแตะไว้จากข้างในรถ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น เขาเพิ่งเช็ดกระจกเองกับมือ เช้าวันถัดมา เขาให้เพื่อนไปทำงานด้วยกัน ชื่อดิว พอขึ้นรถได้ไม่นาน ดิวถามทันทีว่า เออ มึงรับใครขึ้นมาก่อนกูปะ เปล่า ทำไม เมื่อกี้กูเห็นเหมือนมีผู้หญิงนั่งเบาะหลัง แต่พอกูหันไปดูไม่เห็นแล้ว การหัวเราะกลบเกลื่อน อย่ามาหลอกกูตอนเช้าเลย แต่หลังจากนั้นทุกครั้งที่เขาขับคนเดียวตอนกลางคืน เขามักจะได้ยินเสียงเบาะหลังโยกเบาๆ เหมือนมีคนนั่ง แล้วเสียงหายใจแผ่วๆ ก็ตามมา บางครั้งตอนมองกระจกหลัง เขาจะเห็นเงาดำสะท้อนวูบๆ เหมือนคนผมยาวก้มหน้าอยู่ตรงกลางเบาะ เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้คิดไปเอง เขาติดกล้องบันทึกหน้าหลังรถแบบ 24 ชั่วโมง ตั้งใจจะดูย้อนหลังตอนเช้า คืนนั้นเขาจอดรถไว้หน้าคอนโดเหมือนเดิม ตอนเช้าเปิดคลิปดู ทุกอย่างปกติ จนเวลาประมาณตี 2ภาพจากกล้องหลังเริ่มมีไอน้ำลอยในรถ ทั้งที่กระจกปิด จากนั้นในจอมีเงาคนโผล่มาจากเบาะหลัง เธอค่อยๆเงยหน้า ผมเปียกแนบแก้ม ดวงตาเปิดค้าง มองตรงไปยังที่นั่งคนขับ ตอนที่ภาพนั้นปรากฏ การถึงกับโยนมือถือทิ้ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะเขาจำได้ว่าผู้หญิงในคลิปเหมือนกับที่เคยปรากฏอยู่ในข่าวอุบัติเหตุทางหลวงเมื่อหลายเดือนก่อน ที่เขาเคยเห็นผ่านตา เขารีบค้นข่าวย้อนหลังจนเจอ หญิงสาววัย 27 ปี เสียชีวิตในรถเก๋งสีดำขณะกลับจากงานเลี้ยง รถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตทันที คนขับหลบหนี ทะเบียนรถในข่าวตรงกับรถของเขา หัวข่าวระบุว่า คนขับคือแฟนของผู้ตาย และไม่เคยถูกจับได้จนถึงทุกวันนี้ การใจสั่น มือเย็นเฉียบ เขาโทรกลับไปหาหญิงเจ้าของบ้านที่ขายรถให้ แต่ปลายสายเงียบไปนาน ก่อนตอบเสียงเบา หนูคงรู้แล้วสินะว่ารถมันมีประวัติ เขาไม่ยอมไปตั้งแต่วันนั้น หลังจากนั้นทุกคืน การเริ่มฝันซ้ำๆว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถ แล้วมีคนมากระซิบจากเบาะหลังว่า
ช่วยด้วย เขายังอยู่ในรถ
บางคืนเขาตื่นกลางดึกเพราะโทรศัพท์ดัง แต่พอรับสายกลับได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจเบาๆ ปนเสียงน้ำหยดติ๋งติ๋งเหมือนในอ่างน้ำ เขาเริ่มกลัวจนคิดว่าจะขายรถ แต่ไม่กล้าโพสต์ เพราะรู้ว่าตัวเองจะต้องโกหกเรื่องสภาพรถ วันหนึ่งหลังเลิกงานฝนตกหนักถนนมืด เขาขับกลับบ้านช้าๆ ขณะขับผ่านช่วงทางโค้ง เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดมาจับที่พวงมาลัยพร้อมเขา เสียงผู้หญิงดังข้างหู
ตรงนี้ที่เดิม
ไฟหน้ารถสะท้อนเห็นเสาไฟฟ้าด้านหน้า การเหยียบเบรกเต็มแรง รถหมุนคว้างก่อนหยุดนิ่งริมทางด้วยหัวใจเต้นระวา พอเงยหน้าขึ้น เขาเห็นในกระจกหลัง มีผู้หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่ตรงเบาะหลัง สวมชุดเดิมกับในข่าว ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด แต่ตาเศร้า
พี่เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่เขาทิ้งหนูไว้ในรถ
จากนั้นเธอค่อยๆหายไป เหมือนควันจางๆ ละลายไปกับเสียงฝน หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น การเอารถไปจอดไว้ในอู่เก่าของเพื่อน ตั้งใจว่าจะขายหรือแยกชิ้นส่วน แต่ทุกครั้งที่คนมาดูรถ เครื่องสตาร์ทเองโดยไม่มีใครอยู่ในรถ บางคนเล่าว่าเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ข้างในมองออกมา เหมือนขอให้เปิดประตูให้ สุดท้ายอู่ก็ปิดตายรถคันนั้นไว้ในโรงเก็บของไม่ให้ใครใกล้ หลายเดือนต่อมาช่างที่อู่โทรมาบอกการว่า คืนหนึ่งได้ยินเสียงเพลงเบาๆดังออกมาจากในรถ ทั้งที่ถอดแบตเตอรี่แล้ว เพลงนั้นคือเพลงเดียวกับที่เปิดในวิทยุของรถตอนพบศพในข่าวเมื่อปีนั้น บางคนบอกว่าถ้าผ่านอู่ตอนกลางคืน จะเห็นเงาคนนั่งอยู่ในรถมองออกมา พร้อมเสียงเคาะกระจกเบาๆ เหมือนกำลังรอใครบางคน และทุกปีในวันครบรอบอุบัติเหตุ จะมีเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทเอง แม้ไม่มีใครอยู่ในนั้น หลังจากเวลาผ่านไปเกือบ1 ปี การพยายามลืมเรื่องราวทั้งหมด เขาเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่ใหม่ และพยายามไม่ขับรถเองอีกเลย แต่ในคืนหนึ่ง ขณะนั่งกินข้าวอยู่ที่ห้อง เขาได้รับสายจากเอก เพื่อนเจ้าของอู่ที่ฝากรถไว้ มึง รถมึงมันหายไปว่ะ คำพูดนั้นทำให้การเผลอทำจานหล่นแตก เสียงของเอกสั่นๆ เหมือนคนเพิ่งเจอของไม่ควรเจอ เมื่อคืนฝนตกหนัก มึงรู้ไหม ตอนตี 2กูได้ยินเสียงเครื่องยนต์สตาร์ท กูนึกว่าขโมย เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู แต่ไม่มีใครอยู่ในรถเลย รถมันค่อยๆถอยออกจากอู่เอง เอกเล่าว่าเขารีบวิ่งตามออกไป แต่รถขับออกจากอู่ช้าๆ ผ่านประตูที่ปิดล็อก แล้วหายไปในความมืดของฝน เช้าวันต่อมาการรีบไปที่อู่เก่า พื้นดินยังมีรอยยางชัดเลยที่ลากออกไปถึงหน้าถนน รอยล้อทั้งสองข้าง ลากผ่านแอ่งน้ำเหมือนรถขับออกไปจริง เอกยืนหน้าเสียบอกว่า ตอนดูกล้องกูเห็นเหมือนมีผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่เบาะหลัง แต่หน้าเธอหันออกไปทางกระจก เหมือนกำลังมองหาคนบางคน ทั้งสองแจ้งความแต่ตำรวจไม่เชื่อคิดว่าถูกขโมยปกติ ทั้งที่เอกยืนยันว่ากุญแจรถอยู่ในลิ้นชัก และถอดแบตเตอรี่ทิ้งไว้นานแล้ว2 วันต่อมามีข่าวในทีวี พบรถเก๋งสีดำตกข้างทางบริเวณทางโค้งบ้านดอน เป็นจุดเดียวกับอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว การใจหายวาบ ภาพในข่าวคือรถของเขา รถคันเดิม เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนเจอ รถดับเครื่อง ประตูล็อก แต่ที่นั่งคนขับมีรอยมือเปื้อนเลือดเต็มไปหมด และที่เบาะหลังเปียกชุ่มเหมือนมีใครเพิ่งนั่งลง คืนนั้นการนอนไม่หลับ ฝนตกหนักเหมือนคืนที่เกิดอุบัติเหตุ เขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์แว่วๆจากลานจอดรถของคอนโด เสียงนั้นคุ้นหูเหลือเกิน เหมือนเสียงเครื่องของอัลติสคันเดิม เขาค่อยๆเดินไปดูจากระเบียง ในลานรถมืดสนิท แต่มีแสงไฟท้ายสีแดงติดค้างอยู่ตรงมุมสุดของลาน เขารีบวิ่งลงไป แต่พอถึงข้างล่าง ไฟนั้นดับไป เหลือเพียงรอยเปียกบนพื้นเป็นทางยาวเหมือนรถวิ่งผ่าน และในความสงบ เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหู
พี่กลับไปส่งหนูที
หลายคืนถัดมา เขาฝันซ้ำๆว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถ ถนนมืดไม่มีไฟข้างทาง ข้างหลังมีผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่เงียบๆ เธอพูดประโยคเดียวตลอดทุกคืน
เขายังอยู่ตรงนี้ หนูออกไปไม่ได้
จนคืนหนึ่ง เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลเต็มใบหน้า แล้วพูดต่อว่า
พี่ช่วยหนูหน่อย พี่ช่วยเปิดท้ายให้หนูที
เช้าวันรุ่งขึ้น การตัดสินใจกลับไปที่อู่ พอรถถูกลากกลับมาหลังจากพบในข่าว ตำรวจบอกว่าข้างในไม่มีอะไร แต่การยังรู้สึกว่ามันมีบางอย่างอยู่ เขาเปิดท้ายรถเอง มือสั่น ในนั้นมีถุงพลาสติกขุ่นใบใหญ่ผูกแน่น เขาค่อยๆเปิดออก ข้างในมี กระโปรงสีแดงชุ่มน้ำ กับสร้อยคอรูปหัวใจ ที่เขาเคยเห็นในข่าวอุบัติเหตุของหญิงสาวคนนั้น ทันใดนั้น แอร์ในอู่เหมือนดับไป ความเย็นวูบเข้ามาจากด้านหลัง เสียงเบาๆดังข้างหู
ขอบคุณนะพี่ หนูจะไม่อยู่ในรถแล้ว
ลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอ ก่อนทุกอย่างเงียบลง หลังจากวันนั้น รถคันนั้นถูกขายต่อให้เต็นท์รถแห่งหนึ่ง แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เต็นท์ประกาศไม่ขายต่อ เพราะคนงานที่ขัดสีรถบอกว่า ตอนกลางคืนมีเสียงคนร้องไห้จากในรถ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ทุกวันนี้ รถคันนั้นยังจอดอยู่ในโรงเก็บร้างท้ายอำเภอ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ บางคนเล่าว่า เวลาฝนตก จะเห็นแสงไฟท้ายสีแดงติดขึ้นเอง พร้อมเสียงผู้หญิงเบาๆลอยมาในอากาศ
พี่ กลับไปส่งหนูที
หลังจากที่เต็นท์รถประกาศเก็บรถไว้โดยไม่ขายต่อ รถคันนั้นก็จอดนิ่งอยู่ในโรงเก็บท้ายอำเภอหลายเดือน ใครเดินผ่านก็ว่ามีกลิ่นเหมือนเหล็กไหม้กับน้ำหอมลอยคลุ้ง แต่มีชายคนหนึ่งชื่อ มนเทียน เจ้าของอู่ซ่อมรถจากต่างจังหวัด ผ่านมาเห็นรถเข้าโดยบังเอิญ เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี เชื่อแต่เครื่องยนต์และกลไก เขาขอซื้อรถในราคาถูกมาก บอกว่าจะเอาไปซ่อมขายต่อ เจ้าของเต็นท์เตือนว่า รถคันนี้มีของ แต่เขาแค่หัวเราะแล้วพูดว่า ของพังมันก็ซ่อมได้ทุกอย่างนั่นแหละ เขาขับรถกลับอู่ในคืนนั้นเอง โดยไม่รู้เลยว่า เขาไม่ได้กลับมาคนเดียว มนเทียนขับรถกลับบ้านในคืนฝนปรอยๆ กลิ่นน้ำหอมจางๆ ผสมกลิ่นเลือด ลอยมาในรถ เขาคิดว่าเป็นกลิ่นจากระบบแอร์เก่า เขาเปิดกระจกระบายอากาศ แต่กลับได้ยินเสียงแผ่วๆจากเบาะหลัง
หนาวเหลือเกิน
เขารีบหันไป เบาะหลังว่างเปล่า แต่เมื่อถึงบ้าน เขาสังเกตเห็นหยดน้ำหล่นเป็นทางจากเบาะหลัง มาถึงประตูรถ ทั้งที่ฝนไม่ได้ตกเข้ามาข้างใน วันต่อมา เขาติดกล้องไว้ในอู่เพื่อตรวจสอบว่า มีหนูหรือแมวเข้ามาในรถตอนกลางคืนหรือไม่ คลิปจากกล้องในคืนแรก แสดงภาพรถจอดนิ่ง แต่ตอนตี 2ไฟห้องเครื่องเปิดเอง เครื่องสตาร์ท ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน ในเบาะหลังปรากฏเงาคนผมยาวนั่งก้มหน้า แล้วค่อยๆเงยขึ้นมามองกล้องตรงๆ เสียงในคลิปดังแผ่วๆ เหมือนเสียงผู้หญิงพูดว่า
อย่าขายหนูอีกเลย
มนเทียนตกใจถึงกับลบคลิปทิ้ง แต่ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงเปิดประตูรถเบาๆ และกลิ่นนั้นหอมผสมเลือดกลับมาอีกครั้ง คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจจะทดสอบรถคันนั้น โดยการขับไปบนเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุ เขาเปิดไฟหน้า ขับรถช้าๆผ่านทางโค้งนั้น ระหว่างขับ เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทางในฝน เขาสวมชุดกระโปรงแดง ผมเปียกแนบหน้า ก้มหน้าราวกับรอใคร เขาจอดรถตามสัญชาตญาณ ก้มลงเปิดประตู จะไปไหนครับ หญิงสาวคนนั้นเงยหน้าช้าๆ ดวงตาแดงเรื่อ มองตรงมาที่เขา แล้วพูดเพียงว่า
กลับบ้าน
มนเทียนพยักหน้า แล้วขับต่อโดยไม่พูดอะไร เขาขับผ่านทางโค้งที่เคยมีอุบัติเหตุ ระหว่างนั้น กลิ่นเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ กระจกเริ่มมีฝ้าเต็มไปหมด เขาหันไปจะถามหญิงสาว แต่เธอหายไป เหลือแต่รอยน้ำบนเบาะหลัง เป็นรูปคนก้มหน้าอยู่
เสียงเครื่องยนต์เริ่มสั่น แล้วดับลงเองกลางถนน ในกระจกหลัง มนเทียนเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น ยิ้มเบาๆ ก่อนจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย
ขอบคุณนะพี่ หนูกลับถึงบ้านแล้ว
จากนั้น ร่างของเธอค่อยๆละลายไปกับสายฝน และไฟท้ายรถดับลงช้าๆ เหมือนลมหายใจสุดท้าย รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่พบรถคันนั้นจอดนิ่งอยู่ตรงจุดเดิม ไม่มีคนอยู่ในรถ ประตูล็อกจากข้างใน และเบาะหลังเปียกทั้งแผ่น ไม่มีใครรู้ว่า มนเทียนหายไปไหน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีกล้องไหนจับภาพได้ แต่ชาวบ้านละแวกนั้นบอกว่า ทุกคืนฝนตก จะเห็นรถเก๋งสีดำคันหนึ่งแล่นช้าๆผ่านทางโค้ง พร้อมหญิงสาวนั่งอยู่เบาะหลัง เธอจะมองออกมาทางหน้าต่างเหมือนกำลังขอบคุณใครบางคน และหลังจากรถคันนั้นผ่านไป จะมีกลิ่นน้ำหอมจางๆลอยอยู่ในอากาศเสมอ
ก็จบกันไปครับ ขอทุกท่านโปรดระวัง เสียงกระซิบข้างๆหู แล้วพบกันใหม่นะครับ เล่าเรื่องหลอน สตอรี่